กันนา จะลิขิต ชี วิตของ เรา
ขอโทษนะคะที่รักทำให้รอนานเลย
คือ ผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอกคุณนะ พ่อกับแม่ของผมเขาอยากให้ผมมีครอบครัว มีลูก คุณเข้าใจผมใช่ไหม เรา คงอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกแล้วนะ แต่ผมสัญญา ว่าผมจะรักคุณตลอดไป
มันยุติธรรม มันยุติธรรมกันดี กับคนเคยรัก กับคนเคย ถึงสิ้นเป็นคนไป ฉัน สิ้นใจ ใจทน คุณค่า ฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคน ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน คงรอ ก้นกระทะยังไม่ ดำเธอก็เปลี่ยนไป ฉันงง ไม่หาย นี่หรือคือลิ้นผู้ชาย พูดดีก็ตอนความได้ พูดร้ายเมื่อความ จริง มันยุติธรรมกันดี อยู่หรือ มันยุติธรรมกันดี จริง จริง ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที
อ๋อ ที่ทำเป็ดมันหายไปไหนเนี่ยใกล้ถึงเวลาขึ้นโชว์ละ
มันเตรียมตัวไปรอบสื่อเปล่าแม่
เสืออะไรอ่ะ
เอาสื่อไทยบ้านเนี่ย
เฮ้ยหรอ น่าจะดีแน่เลย ว้าย การเราเล่นเด็กสิบแปดไม่ถึงอย่าดู เราทำอะไร
แม่เขาทิ้งหนูไปแล้ว หนูไม่เหลือใครแล้ว
หนูยังเหลือพวกแม่นี่ไง พวกเราทุกคนรักหนูมากนะทำเป็ด ฟังนะ พวกเราต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความเท่าเทียมกันมาทั้งชีวิต เราจะไม่ยอมแพ้เพราะเรื่องแค่นี้ ไม่ได้ เป็นแค่ผู้ชายคน
ปาถึงเวลาที่ต้องขึ้นโชว์ละ เราจะไปโชว์ให้คนได้รับรู้ว่าคนอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อโชคชะตาเนาะ สู้สิไว้หญิง โชว์สิต้องไปรอบ ชอบมาก
ฉันว่าดีแน่ฉันเอาหอสระอีหัวแล้วประกันเลยยังไงก็ปังฉันว่า จักรวาลไทยบ้านคนเลิศอ่ะฉันบอกเลย
ความหลากหลายทางเพศอาจดูแตกต่างแปลกแยก
แต่ขอให้ทุกอุปสรรคจงนำไปสู่บทเรียนวันใหม่ ที่สวยงาม
สิครับปักธงชัย
ค่ะก็ ฝากติดตามผลงานของพวกเราทางเพจ Facebook วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนะคะ แล้วก็ตัวหนูเองนะคะก็จะมีผลงานกับคุณครูหนึ่งจักรวาลนะคะ ฝากติดตามได้ที่ทาง TikTok ขิมนัทกิตตาทาง Facebook นัทกิตตาชื่นพระกลางได้เลยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ และเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆจากปัก